ตัวเดินเดินปกตินะครับ ปิดตัวปกติ จะดูแลง่ายครับรุ่นนี้ครับ ครับ ระบบอาจจะไม่ได้ไวมาก แต่ก็ถ้าเราไปขุดหลุมขุดอะไรเงี้ยไม่ได้ตักหกล้อมันก็เหลือเฟือนะครับคันนี้ครับ คันนี้คือคูโบต้า kh ห้าสิบ นะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากเอาไปใช้งานในสวนนะครับ รถเล็กๆนะครับ ไม่ต้องดูแล อ่าไม่อยากจะดูแลมากนะครับ จอดทิ้งจอดอะไรได้ หาช่างซ่อมง่ายๆ ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับนะครับ ใช้งานง่ายครับคันนี้ ขุดอะไรสบายครับ boom arm ก็ยังดีอยู่เลยนะครับเนี่ยครับ boom arm ไม่มีราวนะครับเอวก็แน่นดีนะครับยังไม่ขยับเลย เดี๋ยวสวอ่าสวิงแล้วหมุนไปเรื่อยๆหน่อยโอเคครับ สวิงอะไรได้ปกตินะครับ สวิงอะไรได้ปกติ ยกตัวอะไรได้ปกตินะครับ สบายครับรถใช้งานได้ปกติครับ เร็วแรงพอครับเหลือเฟือครับโอเคครับพี่เดินกลับได้เลย ใช้งานง่ายครับคันนี้ดูแลง่ายราคาไม่แพงครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ คูโบต้าอะไรหาง่ายอยู่แล้วครับคันนี้อะไรหาง่ายเลย เวลาซ่อมทีอะไรก็ไม่แพงครับคันนี้ ซ่อมทีอะไรก็ไม่แพง นะครับอยากให้ลูกค้าอยากเอาไปใช้งานง่ายๆฝึกลองขับนะครับใช้งานได้สบายครับเนี่ยคันนี้ ดูแลไม่ไม่ต้องดูแลยากครับไม่มีระบบไฟฟ้านะครับใช้งานได้เหมือนกันครับใช้งานได้เหมือนรถรุ่นใหม่ๆครับอาจจะแค่ไม่ได้เร็วเท่ากับคันรุ่นใหม่ๆแต่ก็คือขุดใช้เราทำงานได้เหมือนกันครับผม ครับใครสนใจมาดูได้ครับร้านอยู่บางปะกงนะครับนะครับ ขอบคุณมากครับ ยกตัวสบายนะครับเห็นไหมครับ ไม่โหลดไม่อะไรนะครับปกติดีนะครับ ครับ ไม่ไอไม่มีคันฝาไม่มีควันขาวเลยนะครับเครื่องดีครับผม ครับ ขอบคุณมากครับใครสนใจมาดูได้ครับ